ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับแฟนๆรายการนะครับ ท่านที่เข้ามากดติดตามใหม่ๆนะครับ ท่านที่ติดตาม อยู่แล้วนะครับ ครับช่องของหินมงคลเกตเพชรนี่ก็เป็นช่อง YouTube ที่ กำลังเปิดขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ ยังไม่มีผู้ติดตามเยอะเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับท่านที่เข้ามารับชม ก็เป็นช่องที่ทำขึ้นมา ฟรีๆนะครับไม่ได้เสียเงินไม่ได้อะไรส่วนมากการ เห็นได้ว่าการรับชมของผู้ชมอาจจะมีน้อยไม่เหมือนช่องที่ได้เสียเงินนะครับ อันนี้เป็นช่องฟรี ครับก่อนอื่นผมจะมาอธิบายนะครับเรื่องเกี่ยวกับเหล็กไหลนะครับทุ่งกุลาร้องไห้ที่ผมเคย เรียนให้ทราบนะครับ ถิ่นค้นพบแล้วก็ถิ่น กำเนิดของเหล็กไหลตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็จะเรียกเหล็กไหลทุ่งกุลาร้องไห้นะครับที่ มีถิ่นกำเนิด ในแถบของ ห้าจังหวัดนะครับที่เป็น เขตของทุ่งกุลาร้องไห้ ครับส่วนที่เจอนี่ครับก็คือเจออยู่ ตามจอมปลวกนะครับก็คือสมัยก่อนในตำนานที่ว่าครับ ในเขตห้าจังหวัดนะครับที่เป็น เขตของทุ่งกุลาจริงๆครับจนเป็นทะเลสาบนะครับ ก็คิดดูว่าทะเลสาบที่ควบคุมถึงห้าจังหวัดจะใหญ่ระดับไหนนะครับ สมัยก่อน ทีนี้ก็จะมีจอมปลวกนะครับที่โผล่ขึ้นมาระดับที่ว่าสูงประมาณถึงเจ็ดถึงระดับตึก เกือบเกือบสองชั้นครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องเล่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเหลือครับแต่ไม่เยอะ ที่ว่าจอมปลวกที่สูงระดับนั้นครับก็คือ สูงเพื่อจะหนีน้ำ ทะเลสาบที่ว่านี่ครับจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเกาะเป็นเกาะ ทีนี้เหล็กไหลที่เราเจอนะครับก็จะเจอ ตามจอมปลวกนี่ครับ ก็คือตำนานจะเป็น มันมีเรื่องเล่าที่ ผมอยากให้แฟนๆไปค้นหาเองดีกว่าครับในช่อง YouTube เพราะว่าจะได้เป็นการ สนับสนุนนะครับคนที่ทำทุกท่านคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ ประวัติของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ผมจะเล่าคร่าวๆนะครับก็คือ จะเป็นทะเลสาบ ที่กว้างกิน พื้นที่ห้าจังหวัดนะครับทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องพญานาคครับได้ทำให้น้ำแห้งนะครับ ก็จะเห็นน้ำลดจนเหลือเป็นจอมปลวกพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องเล่าที่เป็นตำนาน ก็ขอให้ท่านที่เข้ามาติดตามครับก็ไปลองค้นหาดูใน YouTube นะครับที่เป็นประวัติของทุ่งกุลาร้องไห้ บางท่านก็คือจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นเหล็กไหลเกล็ดพญานาคนะครับ นี่ครับที่เราเห็นนี่ครับหรือว่าเป็น แต่แถวบ้านผมที่เรียกกันจริงๆเขาจะเรียกเหล็กไหลเล่ครับตัวนี้เหล็กไหลเล่นี่ครับ คือถ้าอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่เขาจะไหล ไหลเข้าหากันเองครับ คนเฒ่าคนแก่ถึงจะเรียกว่าเหล็กไหลเล่แต่แถวบ้านเขาจะมี บูชากันทุกทุกบ้านก็ว่าได้นะครับที่เป็นเหล็กไหลลักษณะนี้ นี่ครับเราสังเกตดูครับจะมีหลาย เฉดสีนะครับ อันนี้คือเขาเริ่มจะงอกขึ้นมาใหม่นะครับที่เห็นงอกขึ้นมาทดแทนที่ ได้ผุพังไว้นี่ครับนี่งอกขึ้นมาใหม่คือเราเห็นนูนๆนี่ครับ นี่ครับ แต่เม็ดนี้ผมยังไม่เคยเจอนะครับอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับอันนี้ทำคลิปไปก่อน นี่ครับในส่วนของเม็ดหนึ่งนะครับนี่ครับเม็ดที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยครับก็คือเขาจะงอกขึ้นมาแทนที่ส่วนที่หายไปนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับที่ว่าเป็นเม็ดนี่ครับ คือผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเม็ดนี้เป็นเม็ดอะไรนะครับอาจจะเป็นการงอกแล้วก็การ อาจจะไหลออกมาในลักษณะนี้ครับคือเขาจะงอกขึ้นมาก่อนแล้วก็ไหลมาลักษณะนี้ นะครับ ที่เราเห็นนูนๆนี่ครับคือกำลังงอกขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นนะครับ นี่ครับหลุมที่เป็นเม็ดนี่ครับผมไม่ทราบว่าเป็นเม็ดอะไรครับแต่ได้หลุดหายไปนะครับ ดูลักษณะน่าจะเป็นการเสียดสีนะครับของเม็ดที่ไปกิ้งไปกิ้งมาครับแล้วก็ทำให้เกิดหลุม หลุมที่เป็นหลุมพื้นจะเรียบนะครับนี่ครับพื้นจะไม่ไม่สากเหมือนแบบนี้ครับพื้นจะเรียบ ก็คือตามความคิดของผมก็คือเขาจะมีก้อนหนึ่งที่กิ้งไปกิ้งมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ตอนที่ไปขุดมาก็ไม่ได้สังเกตก็หลุดหายไป นี่ครับส่วนด้านล่างนะครับของเม็ดนี่ครับ คือผมจะให้ดูครับ นี่ครับ อันนี้คือเขางอกขึ้นมาใหม่นะครับที่โผล่ขึ้นมาเพราะว่าแต่ก่อนผม ที่เอามาแรกๆไม่มีครับไม่เจอสิ่งพวกนี้ มาสังเกตดู ถึงไม่เจอว่าเขาเออมีการงอกได้นะก็เลยเอามา ให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้เป็นดินครับดินจอมปลวกครับ แล้วก็อันนี้คือ งอกขึ้นมาใหม่เหมือนกันครับตัวนี้ เพราะว่าดูจากพื้นครับจะต่างระดับกันนะครับ นี่ครับ ต่างระดับจากพื้นก่อนพื้นพื้นอันเก่าครับพื้นอันเก่าคือนี้อันนี้คืองอกขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้แรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันที่สองครับ ที่สองคืออันนี้ครับ อันนี้ก็จะมีการงอกขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้ นี่ครับผมจะเปิดไฟดูครับนี่ครับ นี่ครับในส่วนที่เขางอกขึ้นมาครับก็จะเป็นสายลักษณะนี้ครับ นี่ครับ สังเกตดีๆนะครับ แล้วก็จะมีหลายเฉดสีนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น ตามตำราที่ว่าเป็นเรียกว่าพญาสมิงเหล็ก คือพญาสมิงเหล็กของทุ่งกุลานี้จะไม่เหมือน ที่เราเห็นตามคลิปตามอะไรทั่วๆไปนะครับที่เป็น สีเหมือน ลุงนะครับแต่นี่คือเป็น <coughs> สิ่งที่หลายๆหลายๆหลายๆสิ่งมารวมกันครับเป็น หลายๆสีเลยครับ ก็คือจะเป็น แต่ละเม็ดคือจะมารวมกันหลายๆสีครับไม่ใช่เป็นเม็ดเดียวแล้วก็หลายๆสีในสิ่งที่ เราเคยเห็นในคลิปผ่านๆมานะครับ นี่ครับ จะออกสีแดงแล้วก็มีสีเขียวแล้วก็สีดำ ที่เรามองเห็นนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือเขาก็ยังงอกสามารถงอกไปได้อีกนะครับเพราะเป็นเม็ดขึ้นมาใหม่ๆนะครับ คือถ้าใครที่ ชอบจริงๆก็ ก็ดูได้ครับแต่ส่วนคนที่ ไม่ชอบอะไรก็โปรดใช้พินิจพิจารณญาณนะครับในการรับชม นะครับเพราะผมก็ไม่ได้พูดให้ใครเชื่อนะครับ ก็คือมาลงทำคลิปให้ดู ก็แล้วแต่ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ ไม่ว่ากันครับ แต่การเลี้ยงเลี้ยงง่ายครับ พุทธคุณก็สมัยก่อนที่เขายังมีอยู่แถวบ้านผมก็ยังมีอยู่นะครับทุกวันนี้ เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่กันสิ่งไม่ดีครับเช่นกันปอบกันอะไรคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับเหมือน เหล็กไหลอันนี้ครับเพราะว่าเขาจะไม่ร้อนครับจะเย็น ก็เลยตีอาจจะเป็นตีความหมายไปลักษณะนั้น นี่ครับอีกก้อนหนึ่งนะครับที่เป็น ที่เขางอกขึ้นมานะครับงอกขึ้นมาได้ใหม่ๆนะครับ นี่ครับคือ ที่เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับลักษณะนี้ครับ แต่ข้างในนี่คือ เป็นของเดิมนะครับ นี่ครับจะแตกต่างกันครับ นี่ครับ อันนี้คือเขางอกลงมาแล้วก็ได้ไหลย้อยลงมานะครับ เริ่มที่จะปกคลุม นี่ครับ อันนี้คือการย้อยไหลย้อยลงมานะครับ แล้วก็มีสีก็คือจะมีสี ที่เป็นออก เนี่ยครับ ก็ท่านที่เข้ามารับชมก็ ใช้วินิจพิจารณญาณเราเองนะครับสีที่ผมอธิบายไป ก็คือดูด้วยกันครับ นี่ครับ อันนี้อีกด้านครับ ส่วนขาวๆนี่คือเป็นดินนะครับดินจอมปลวก นี่ครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับ นี่ครับสังเกตดูจะมีหลายเฉดสีนะครับไม่ใช่มีสีเดียว ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆกำลังเกิดขึ้น นะครับ สุดท้ายก็ขอให้ สิ่งที่ผมทำคลิปไปถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่า ไม่ถูกใจกับท่านอาจารย์ท่านไหนก็ขออภัยนะครับบางทีข้อมูลอาจจะไม่เหมือนกัน ขอบคุณท่านที่กดเข้ามาติดตามนะครับผม ขอให้เหล็กไหลคุ้มครองครับขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับผม ขอให้มีชีวิตเจริญรุ่งเรือง สวัสดีครับ